EP ที่ 32 Part 2 การตื่นขึ้นของผลปีศาจในตำนาน พลังที่แท้จริงของผลฟีนิกซ์ เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับชมกันได้เลย เอาละครับผมกลับเข้ามาสู่ part 2 ของเมาโก้ฟีนิกซ์ และในตอนนี้เราก็กลับมาฟาร์มต่อเหมือนเดิม เฮ้ย สิ่งที่เกลียดที่สุดใน Blox Fruits ก็คือการฟาร์ม mastery นี่แหละ แม่งเอ่ยโคตรเสียเวลา เราก็ได้กลับมาทำการฟาร์ม mastery แบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำการยิงมอนไม่หยุด แต่พอเราฟาร์มไปสักพักเราก็เริ่มเบื่อ ก็เลยขอแวะมาสุ่มผลซากหน่อยทำการแปลงร่างเป็นฟีนิกซ์แล้วก็เข้าไป bear hug มัน สุ่มผลสักหน่อยเผื่อสูตรนี้จะดี คนที่ได้ก็คือบาเลีย แม่งโคตรกาก หลังจากนั้นก็กลับมาฟาร์มต่ออีกแป๊บหนึ่ง ฟาร์มไปแค่สักแป๊บเดียวแม่งก็มีโจรสลัดบุกปราสาทอีกแล้ว เราก็เลยทำการแวบมาตีมันสักหน่อย เผื่อมันจะให้ผลดีๆกับเราบ้าง เพราะว่าการลงดันฟินิกซ์แม่งต้องใช้ผลตั้ง1 ล้านขึ้นไป โคตรแพงเลยครับพี่ และผลที่เราได้ก็คือผลแสง เราทำการฟาร์มแบบนี้ในเซิร์ฟเวอร์โคตรนาน ฟาร์มไปฟาร์มมาโจรสลัดบุกอีก ก็ต้องกลับมาตีมันต่อ แต่ก็เหมือนเดิม ผลที่เราได้แม่งคือผลส้วนตีนอะไรก็ไม่รู้ผลกิโล โอ้โห ตีโจรสลัดเสร็จก็มาทำการสุ่มผลต่อ ผลที่เราได้ก็คือ ผลบอม หลังจากฟาร์มไปสักพัก ผมก็เริ่มเบื่อกับการฟาร์มมอนกากๆก็เลยมาเช็คคาตาคุริสักหน่อย และตอนนี้เราสามารถเปิดประตูมันได้ มัวรออะไรอยู่แล้วครับ เปิดประตูเข้าไปบวกหน้ามันเลย เราเข้ามาในโลกกระจกกันแล้วทำการงัดหน้ามันก่อนเลยเป็นอย่างแรก จนไอ้คาตาคุริมันกลิ้งเป็นลูกขนุนเข้าไปอยู่ตรงมุม เราทำการวิ่งตามเข้ามุมแล้วอัดมัน แต่ปัญหาคือลูกทะลวงไส้ของมันโหดมาก โคตรแรง จากเลือดเต็มหลอด โดนแม่งทะลวงไส้ เลือดลดไปครึ่งหลอด เมาโก้บอกว่าชิบหายแล้วไง โหดเกินหิวให้ไวเลยครับพี่ แต่สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดไม่ใช่หมัดทะลวงไส้ มันคือไอ้หมัดกระสุนโมจินี่แหละ แม่งเงยติด stun โคตรนาน แล้วแม่งใช้ skill นี้ได้ไม่หยุดเลยนะ ยิงไม่พักเลยทีเดียว หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำการโต้กลับมันได้บ้างทำการจัดหมัดชุดใหญ่ใส่มัน งัดทุก skill ใส่มัน กะว่าจะต้องจัดการมันให้ได้ แล้วก็ drop คาถาของมัน แต่ปัญหาคือเวลามันหมดก่อน เราก็เลยเด้งออกจากมิติกระจก หลังจากนั้นด้วยความโมโห ก็เลยมาจัดการแม่มันแทน ฆ่าลูกไม่ได้ ก็เลยมาฆ่าแม่มันแทน แล้วไอ้บิ๊กมัมมันก็ไม่เก่งเหมือนเดิมแล้วเราก็เลยจัดการมันได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปหาบอสตัวต่อไปก็คือบอสกิโล ฟาร์ม mastery จากบอสนั่นแหละเพื่อมันจะ level up ไวขึ้น แล้วก็เก็บไอ้บอสกิโลไปได้อย่างสบายสบายไม่มีอะไรต้องกังวลเลยทีเดียว แล้วก็มุ่งหน้าไปยังเกาะต่อไปซึ่งก็คือบอสโบอาแฮนค็อกคนนี้ของเรา แล้วก็เหมือนเดิมโบอาแฮนค็อก ก็ได้เวลาขึ้นสู่สวรรค์ แล้วก็เรียบร้อย ตามๆกันไป ต่อไปก็มาถึงคาเวนดิช เข้ามาอัดหน้ามันเหมือนเดิม แล้วคาเวนดิชก็ขึ้นสวรรค์ตามคนอื่นๆไป ต่อไปก็คิวของริวมะนั่นเอง เหมือนเดิม ยัดหน้ามันไม่หยุด สุดที่ริวมะขึ้นสวรรค์ คิวต่อมาเป็นไอ้แจ็ค แจ็คแห่งภัยแล้ง ก็ลากันไปอีกหนึ่งศพเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก เก็บบอสจนหมดทุกตัวโจรสลัดมันก็บุกปราสาทอีกรอบนึงก็เลยทำการแวะมาตีมันเหมือนเดิม และผลที่เราได้ก็คงเป็นผลเกลือเหมือนเดิม ใช่เลยผลน้ำแข็ง หลังจากนั้นเราก็กลับมาฟาร์มกันต่อเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ mastery ของเรามันใกล้ครบ400แล้ว ได้เวลาปลดแอกผลฟีนิกซ์สักที ฟาร์มไปสักพัก ในที่สุด mastery ก็ครบ400เสียเวลามาโคตรนานเลยครับพี่ เราก็เลยทำการบินมาหานักวิทยาศาสตร์ซึ่งไอ้หมอนี่มันป่วยอยู่ตอนนี้ตับมันแตกมันไปดูอนิเมะทำลายตับมา เราก็เลยทำการฮิวตับให้กับมันซึ่งมันจะแลกด้วยเราสามารถซื้อชิปลงดัน advance ได้ แล้วเราก็ได้ชิปลงดันฟีนิกซ์มาครอบครองจนได้ ในที่สุดหลังจากที่ฟาร์มมาเนิ่นนาน ก็ได้เวลามุ่งกลับสู่เกาะกลางสักทีแต่ไหนๆแล้วก็กลับมาแล้วก็เลยขอแวะทำการสุ่มผลสักหน่อยนึงและผลที่ได้ก็คือผลกิโลอีกแล้ว โอ้โหแม่งเอ่ย แล้วก็เลยทำการแวะเก็บกล่องสักหน่อย กล่องที่เราได้กล่องนี้มันดันมีแก้วน้ำและอินดรามาอีกด้วย มีทั้งแก้วมีทั้งชิปตายทีมีร้องไห้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เลยมาเรียกอินดราก่อนเลยแล้วกัน เรียกมาเสร็จปุ๊บก็จัดการยัดหน้ามันก่อนเลยเหมือนเดิม และ skill ของไออินดรามันเท่ขึ้นเยอะเพราะว่าโยรุมันอัพ patch ใหม่มันเปลี่ยนการโจมตี อัพ skill ให้ดูเท่กว่าเดิมเยอะเลยอิจฉาเหลือเกิน ทำการตีไปตีมา ตีอินดราไปเรื่อยๆอยู่ดีๆก็มีแสงสว่างมาจากไหนก็ไม่รู้มันช่างจ้าซะเหลือเกินแสงมันแยงเข้าไปดวงตามองนานๆเดี๋ยวตาจะบอด แม้เงยโคตรจ้าเลยครับพี่ แสงขาวขนาดนี้มองไม่เห็นซัวเซนอะไรเลยเนี่ย สู้ไปสู้มาอินรามันก็ตายสักที สู้นานกว่านี้ตากูบอดแน่นอน แล้วในตอนนี้ก็ได้เวลาฤกษ์งามยามดีในการลงดันรอบแรก ทำการ warp teleport เข้าไปที่ดันทันที เรากับทีมงานก็ทำการไล่จัดการ monster ลูกกระจอกพวกนี้ไปเรื่อยๆบนเกาะ แต่ปัญหาคือเกาะหานี่มันหามอนโคตรยาก มอนพวกนี้มันเข้าไปสิงในหิมะและเราก็มองไม่เห็น ใช้ฮาคิก็ไม่ได้ เสียเวลาไปโคตรเยอะกว่าจะผ่านเกาะแรกมาได้ใช้เวลาไปตั้ง4นาทีเต็มๆเราก็เลยต้องทำการมุ่งหน้าไปยังเกาะ2อย่างเร็วไว เกาะ2ก็เหมือนเดิมไล่จัดการลูกกระจอก ส่วนใหญ่ก็เสียเวลาในการตามหาเหมือนเดิม แม่งเอ่ยสร้างเกาะให้หามอนยากไปไหนวะเนี่ยเดินวนรอบเกาะแล้วยังไม่เจอเลย จบเกาะที่2มาถึงเกาะที่3เกาะนี้เป็นเกาะลอยฟ้าซะด้วย ผลที่บินไม่ได้มันโคตรซวยเลยครับพี่ และไอ้เกาะนี้มันเริ่มมีคนใช้พลังผลปีศาจของผลฟีนิกซ์เหมือนกัน ถือว่าการต่อสู้เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับผลพระสักเท่าไหร่ เราก็ผ่านเกาะ3มาได้อย่างง่ายดายเข้ามาถึงเกาะที่4แล้ว ทำการสู้กับไอ้พวกลูกกระจอกไปสักพักหนึ่ง ทันใดนั้นเองมันก็มีเจ้าทะเลโผล่มาตั้ง3ตัว ใช่เลย3ตัว มันจะโผล่มาเยอะไปไหนวะครับพี่ เราก็เลยต้องจัดการลูกกระจอกให้ทีมงานของเราจัดการเจ้าทะเลไปแต่ลูกกระจอกพวกนี้มันก็โคตรเก่งถึกชิบหาย ทีมงานเราเลยต้องกลับมาช่วยเราตีลูกกระจอกเหมือนเดิม แล้วก็เรียบร้อยมาถึงเกาะสุดท้ายมารีนฟอร์ดอีกแล้วคิดเกาะอื่นไม่ออกแล้วหรือไงวะครับพี่ เราทำการสู้ไปสักพักหนึ่งเจ้าทะเลมันก็โผล่มาเหมือนเดิม เราก็เลยทำการบินมาอัดหน้ามันสักหน่อยนึงพยายามใช้ skill ใส่มัน แล้วก็เปลี่ยนมาไล่ล่าบอสบ้าง เพราะเวลาเริ่มเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ถ้ายื้อไว้นานกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่ทัน ทำการสู้ไปสู้มาอยู่สักพักหนึ่งตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่40วิเท่านั้น บรรลัยแล้วครับพี่ เราก็เลยมาทำการนัวมอนลูกกระจอกให้ไว10วิสุดท้ายเรียบร้อยถือว่ายังโชคดีที่จบทันเราก็ทำการ teleport มาที่ห้อง awake ถือว่าไม่ได้เจอกันนานนะครับพี่แล้วก็ทำการ awake skill หนึ่งทันที ซึ่ง skill หนึ่ง skill นี้เป็นการปล่อยเพลิงฟีนิกซ์ไปข้างหน้า แล้วก็สร้างเปลวไฟไว้ที่พื้นอีกด้วย โคตรเท่เลย แล้วไอ้ skill นี้มันยังติด damage burn อีกด้วย ติด damage burn เป็นวินาที โคตรโหด แล้วเราที่ซื้อชิปไม่ได้ก็เลยตามทีมงานอีกคนมา ซึ่งทีมงานคนนี้มันจะเอาผลเงามาแลกชิปให้กับเราด้วย สุดยอดไปเลยผลเงาเชียวนะเฮ้ย เราก็ผ่านเกาะ1 ถึง 4มาได้อย่างง่ายดายเพราะตอนนี้เรามีตั้ง3คน สบายขึ้นเยอะเลย ขอดวล1-1กับไอ้บอสแป๊บหนึ่ง ทำการโชว์วิทยายุทธ ใช้ทุก skill ที่เรามีพ่นเพลิงไปเลย จนในที่สุด เรากับทีมงานก็จัดการบอสกระจอกไปได้ เหลือเวลาตั้งหลายนาทีทำการเอาเวส skill ที่2หลังจากนั้นเราก็มาทำการล่องเรือเล่น เพราะว่าต้องการรอเวลาในการรีซื้อชิปอีกรอบนึง ล่องเรือไปสักพักหนึ่งก็มีเรือจากไหนก็ไม่รู้3ลำเข้ามาตามเรา เฮ้ยมันคือระบบใหม่หรือเปล่า ไอเราที่สงสัยก็เลยขับเรือไปใกล้ๆแล้วก็ลองพ่นไฟใส่เรือมัน พยายามจะทำให้เรือมันจมแต่เรือมันหายไปซะก่อนที่เรือโจรสลัดพวกนี้หายไปก็เพราะว่าเรือเราจมนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็เลยกลับไปเอาเรือซันนี่มาอีกรอบนึงเพราะว่าเรือซันนี่มันมีเลือดเยอะ ล่องเรือไปสักพักหนึ่งเจอเจ้าทะเลเฉยไม่ได้อยากเจอเจ้าทะเลเลยเราก็เลยทำการหนีออกมา หนีออกมาอีกแป๊บเดียวก็มาเจอเจ้าทะเลอีกตัวหนึ่ง ถามจริง ที่อยากเจอแม่งไม่เคยเจอแต่ในที่สุดเรือโจรสลัดมันก็มาอีกรอบนึงเราจึงไม่รอช้ากระโดดพังเรือมันเลย ทำการกดทุก skill ใส่เรือมันเพื่อต้องการให้เรือมันจมแล้วก็เรียบร้อยเรือลำได้อะไรจากเราไปแล้วเหลืออีก2ลำทำการใช้ skill ที่เหลือลำที่2ก็ได้จากไป เหลือลำสุดท้ายเรียบร้อยอ๋อ มันได้ fragment นี่เอง หลังจากนั้นก็กลับมาทำการสุ่มผลอีกรอบนึงขอให้ได้ผลเกิน1ล้านกับเขาสักที เรียบร้อยผลที่เราได้ก็คือผลบาเลียอีกแล้ว กองเต็มพื้นเลยทีเดียว หลังจากนั้นเราก็กลับมาซื้อชิปเพราะว่ามันครบเวลา2ชั่วโมงแล้วแล้วก็เข้ามาลงดันทันที ตัดมาถึงเกาะ5เลยทีเดียว แล้วก็จบอย่างง่ายดาย skill ที่เราได้ก็คือ skill heal นั่นเอง โคตรเท่เลยครับพี่ ไอเราที่รู้สึกขี้เกียจรอก็เลยทำการแลกผลกับทีมงานของเรา เขาเอาผลเกลือไปส่วนเราเอาผลดีๆมา แล้วเอาผลดีๆที่ว่ามาทำการแลกชิปแม่งเลยผลแรกก็คือลาก่อนนะผลได้แล้วก็ตัดภาพมาที่เกาะสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเราที่ทำการจะสู้กับเจ้าทะเลเผลอตกน้ำทำการกระโดดยังไงก็กระโดดไม่ขึ้นกำลังจะบินขึ้นเจ้าทะเลมันก็ยิงบีมอัดตัวแล้วก็เรียบร้อยตัวแตก แม่งเอ้ยผลได้กู เราก็เลยต้องมาลงไม้หยิบผลสายฟ้ามาซื้อชิปเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราต้องไม่ตาย พยายามเล่น play safe สุดๆเล่นรักษาระยะห่าง หนีออกมาไม่เข้าใกล้สุดท้ายเรียบร้อยปลดล็อก skill ต่อไป 4,000 fragment มันเป็น skill ที่พุ่งเข้าไปหิ้วศัตรูขึ้นฟ้าแล้วทิ้งลงกลางพื้น skill แต่ละ skill ของผลฟีนิกซ์พี่จะอลังการไปไหนครับเท่เกินแล้วก็กลับมาลงดันต่อรอบที่ 5 ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรยาก ฟีนิกซ์ที่ปลดล็อกมาแล้วหลาย skill มี skill โจมตีเยอะขึ้นสบาย แล้วก็รอบสุดท้าย ลงรอบนี้ ก็ปลดล็อกครบหมดทุก skill เรียบร้อย ได้เวลา ลาก่อนคน awake ผล skill สุดท้าย 5,000 fragment ซึ่ง skill นี้เป็น skill แปลงร่าง ได้เวลานกอมตะฟินิกซ์เบาโก้ โอ้โหอลังการสุดๆไปเลยครับพี่ นกโคตรสวยขออีกรอบ แม่มันช่างจับใจซะเหลือเกิน หลังจากนั้นก็ได้เวลาไปล้างตาไอคาตาคุริ ก่อนหน้านี้เราสู้มันไม่ทัน คราวนี้แหละเราต้องฆ่ามันให้ได้เลยทีเดียว ทำการเปิดประตูเหมือนเดิม มุ่งหน้าเข้ากระจกไป แล้วก็ทำการหิ้วปีกมัน drop ลงพื้น แปลงร่างเป็นฟีนิกซ์ แล้วก็เข้าไปใช้ skill ใส่มันแต่ไอหมัดโมจินี่มัน stun เราไว้ได้ทันอีกแล้ว skill ที่แสนจะน่ารำคาญ เราก็เลยทำการกด skill ค้างรอมัน stun ทีมงานของเราเสร็จพอ stun เสร็จเราก็ทำการพุ่งไปใส่มันทันที ทุกครั้งที่มันใช้ skill stun เราก็ทำการรอจนมันใช้ skill เสร็จแล้วก็เข้าไปโจมตีมันทำการรักษาระยะห่างในการต่อสู้ เพราะว่าถ้าเราพุ่งเข้าไปหามันแต่แรกเราจะโดนหมัดโง่ๆของมันตีไม่หยุด แต่สุดท้ายแล้วในที่สุดเราก็ทำการล้างแค้นไอคาตาคุริได้ เรียบร้อย แล้วเราก็ทำการมุ่งหน้ากลับมาที่โลกหนึ่งกะว่าจะต้องไปล้างแค้นให้หนวดขาวด้วย แต่ก่อนอื่นขอแวะไปเกาะลิงไปขิงคนก่อน ในระหว่างนั้นเองกำลังขิงคนอยู่ดีมีฟินิกซ์เข้ามาโจมตีเราทีเดียวตาย skill ชุดเดียวหายไปเลย สุดยอดทันทีที่เกิดใหม่เรารีบมุ่งหน้าไปเกาะลิงเราต้องไปล้างแค้นมัน มันอยู่ไหน ในที่สุดเราก็เจอแล้วฟินิกซ์เราทำการแปลงร่างบ้าง ซึ่งตอนนี้สงครามเจ้าเวหาได้เกิดขึ้น ชิงความเป็นหนึ่งแห่งท้องฟ้า เราทำการเปิดมันก่อนทำการใช้ skill นกสองตัวอยู่บนท้องฟ้าเดียวกันไม่ได้ การต่อสู้เป็นไปอย่างยาวนาน ต่างฝ่ายต่างงัด skill ที่มี เพราะว่าสองคนแม่งใช้ skill เหมือนกัน เราไม่รู้เลยว่า skill ที่เราใช้เป็น skill เราหรือ skill มัน งงไปหมด แต่สู้ไปสักพักคู่ต่อสู้ของเราถึงกับต้องงัด skill heal มาใช้เลยทีเดียว แสดงว่าเลือดมันเริ่มน้อยแล้ว เราจึงไม่รอช้าเข้าไปยัด skill C ใส่มัน แต่ปัญหาคือเราไม่ได้โจมตีโดน มันโจมตีเรานี่หว่าเล่นเอาเลือดเหลือครึ่งหลอดเลยทีเดียว เปลี่ยนกลับสู่ร่างคนเพราะว่าต้องการ save energy แต่ปัญหาคือร่างคนนี้มันได้ damage โคตรแรงแล้วก็ตายห่าไป เราจึงได้ยอมแพ้ในสงครามเจ้าเวหา แล้วก็ทำการบินมาที่เกาะภูเขาไฟทำการสู้กับอาคายุทธเพื่อล้างแค้นให้กับหนวดขาวของเรา แล้วก็เรียบร้อยตายง่ายเกิน ย้ายตูดมาที่โลก2และในเซิร์ฟนี้มีคนมีที่เรียกหนวดดำซะด้วย เอาว่ะ กะว่าจะมาเฉยๆ ดันได้ตีหนวดดำซะงั้น เราก็ทำการเข้ามาตีหนวดดำทันที ท้องฟ้ามืดมิด ผลฟีนิกซ์ได้เวลาเฉิดฉาย ก่อนหน้านี้ได้จัดการไออาคายุทธไป ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาล้างแค้นหนวดดำซะด้วย แม่คู่ต่อทรงของพ่อเราเลยทีเดียว แล้วก็เรียบร้อย หนวดดำก็ตายห่าตามอาคายุทธไป สำหรับ Blox Fruits EP ที่ 32 part 2 ก็มีเพียงเท่านี้ เราจะเป็นใครกันต่อรอชมกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันครับ